พ่อมิ่ม <coughs> มิ่มหังหนึ่ง ไปเอา อยู่พุ่นละ อยู่ต้นบักสีดา มิ่มยามหน้าฝนนี่ก็ ดีบ่ให้ปานใดดอกกินก็ได้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิป จักอย่างบ่มีหยังดีมาเฮ็ดงาน เลยเอานี่ละลงก็ได้ ไปเบิ่ง เบิ่งนำกัน ไป
โอ้ผมดีอยู่ บ่ร้อนนะ ถ่ายเนี่ย
บ่ได้หรอได้เนี่ย
<laughs> วิธีการเอาวิว
หังไง
จมคาถาซ้ำมิ่ม
หังไงเติบ
กูเลยจักจมคาถาอหย่าง
จุ่มยัง
เอามือกวาดออก
ขอขอ
หัวใหญ่อยู่นี่
ขอนะครับ อย่าเครียดให้กันเด้อ
มันบ่ผิดตัวมันเมาอะ
กำลังสิเอาที่หน้าหน่วยกัน
ใส่เหล้าขาวเก่งเลย
ว้ายเหล่าขาวกันยังอยู่นั่น
เยี่ยมเยี่ยมเลย
สองหน่วยบ่เสียขึ้นน่ะ
เออ
บ่มีหลายหน่วยยกเสียขึ้นน่ะ
เฮ้ย กะย้อน
ฮะ
ปลายังบ่ล่ะ ปลา
สาธุน้ำหวานเนี่ย
<laughs>
กินกับเขาวนี่เนาะ
เออเสียบด่างมันนี่เสียบ
ได้อยู่
กล่องจะกินบ่
โอ้ยจัก ลืมเอาเบิ่ง
โอ้หัวใหญ่อยู่น้ำหวาน
นี่ การเอาอะจังซี่
บ่ บ่นั่นดอก โอ้ยไปเอาผึ้งเนาะถึงภูปั๊มลงซุ้มเขาปก หมอบเต็มอยู่เหลียวไปเอา
อืม
บอกเอาหมอมาให้เอาหมอมาให้บ่
พึ่งหลวงบ่
<laughs> กันออกมาจากคน
ย่านนะบักดินไหม
ย่าน
ย่านตายหลายบักดินอยู่ไกลๆกูนะ
ได้เขาไปใส่คนเดียว
โอ้ย ย่านจังนี่ซึปานนั้นก็ยังเลียนกันว่าซั่น
ไปแก้เสียเอาเนาะโอ้ห่ามึงเอ้ยหนีไปใส่เบิดเลยวะ ลากเอาหมอมา
มันบ่ตอดเด้มันตอดแล้วมันตายมันเลยบ่ตอดทุกมื้อเนี่ย
เอ้ยน้ำนึง เป็นน้ำหังมันหังให้ก็ให้
เออมันคือให้เนาะเป็นน้ำหังเนาะ
มันนก นกไปอั่นสูดมัน มันสิมีแนวไปสูดคันหางง่ายๆนะ
อืม
อืม
อันนั้นแก้บ่ตกนี่มัน นี่บันไดมันต้องควนบักหลายใครอีหลีพุ่นน่ะ คันมีอั่น โอ้ยไปกับพ่อใหญ่เหล็กเนาะ กำลังตัดฟดอยู่แหม
ครับ
หางพี่แหล้ว
อืม
จังได๋นางอยู่จมผู้เดียวน่ะผึ้งตัวนี้ผึ้งใหญ่ตัวนี้อยู่ซั่นนั่นน่ะ
เฮ็ดหยังบ่เป็นนะ
เอ้าใส่ก่อนแหละเนาะ ปั๊บ ปั๊บมันคือกูบ่ควรซั่นวะ พอมันเห็นถือกอยู่มันแฮงบ่เว้า <laughs> ขอโทษที่ บัดนี้เรียนเถอะแล้วบัดเนี่ยโอ้ยพอเรียนมามันลงมัน ห่วย <laughs> เปลี่ยนสายเลยเหรอเว้ย เหลียวไปยังโอ้ว่ะ
โอ้น้ำหวานเฮียละ
เอาถ้วยมาใส่
ตัวได้ครับปลาถึงถึง
<coughs> เขาไปขาย
แกงจริง
งามจังซี่ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบใหญ่ๆ มีเท่าใดโอ้ยคนซื้อดีขนาดเอาบ้านท่านสุญญา เอาลูกมากินเบิ่งดิ เออใต้นี่ปาด
เอา สี่ก็รด โอ้โห คุณน่ะ ลูกมันน่ะ
ลูกมันก็เสียว
โอ้กินรถลูกมันน่ะกูกินทันทีละ
พวกผีกินบ่ได้เลย ลูกลูกเบิดซุคนลูกก็กินบ่ได้
แผ่วอะ เพียอันนี้แซ่บอะขี่มันเพีย
เออ
กินตัวก็ดองยา
ทำไมเนี่ยกินวะ
แซ่บ
อืม อืมมันต้องจิ้มน้ำหวาน
อืม อืม
หวานอยู่
ต้องจะเป็ก เราเดียวอืมเอาหน้ามันมา
โอ้น้ำลายดีจัง
จับด้วยเตี่ยหยิบใส่ดิ บีบเพราะบีบกดใส่
อืม
อืม หวาน
บีบข้างเฮ้ย
ใส่กับหวานเนาะน้ำ นิ่ม หวาน
แนมกินบ่เนี่ย
กินง่าย
รสหวานกินง่าย
แนม กินว่ามาไหม เอากินก็ออกมาไหม ห่วย
เปิดตลาดแล้ว โอ้นั่นก็ได้ขึ้นเอาปีนเอานี่อะไรเติบ ที่ขวด ขวดลิตรหนึ่งวะเพิ่ง
คำบักใหญ่ๆอ่ะ ร้อนจริง
เอาละจบ
คันเอาก้อนคันเอาก้อนนี่อาทิตย์นึงนะ
จบ